วันนี้เอเลียสกับตากล้องแอบอู้งานและไปฉลองกัน ซึ่งนี่ก็คือการดี เราจะแกล้งพวกเขาสองคน ซึ่งแผนการของเราก็คือ จะใช้กาวและกุญแจมือ ติดเขาสองคนไว้ด้วยกัน และรับรองเลยว่ามันต้องแจ่มสุดๆไปเลย ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน จะไปบาร์เกตลาดหรือห้าง เขาก็ต้องตามไปด้วยกัน แม้แต่ตอนขี้หรือตอนอาบน้ำมันต้องแจ่มแน่ จับตาดูไว้ จับตาดูไว้เลย เบนฟิลิปผู้มีสายตาสยองโลก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันแล้วนะ มันฉลองยังไงของมันเนี่ย ไอ้พวกเวรเอ้ยทำข้าวของกระจัดกระจายหมดเลย
อะไรอยู่ในดากเอเลียสอ่ะ
โอ้ไม่แต่กล้องของเราไปดีแล้ว ยืนไว้อะไรให้เขาเถอะ
เอาละลุกขึ้นเลยพวก
นั่นแหละคล้ายๆกันเลย ไปจัดการแบบนั้นเลย อย่าอู้งานนะจะบอกให้ ขอโทษน้องชาย โอ้ยเอเลียส
อ๋อ
ทำไมลุกไม่ขึ้น
ข่าว
เอเลียส
นายจะเด้าตูดฉันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ฉันมาอยู่ตรงนี้ยังไงก็ไม่รู้
ลุกขึ้นเลย
เฮ้ยมันลุกไม่ได้เอเลียส
แล้วมานอนทับทำไมวะ เอา ออกไป
เฮ้ยเอเลียสแขนเราติดกัน
พลิกตัวพลิกตัว
เฮ้ยพยายามอยู่ โอ้เอเลียสเจ็บเจ็บเจ็บ ได้แล้ว
เราต้องลุกขึ้นนั่งให้ได้แล้ว
กูลุกไม่ได้เอเลียส มึงหลงไหลในตูดกูใช่ไหมเอเลียสถึงทำแบบนี้
ตูดมึงดำกูไม่สนใจหรอกเว้ย ข่าว นั่นกล้อง
เฮ้ยอยู่ไหนล่ะกล้องของฉันเหรอ
ไม่ใช่กล้องของมึงแต่เป็นของไอ้เบนเว้ย กูรู้ตัวคนทำแล้ว กูจะฆ่ามันมึงรีบลุกเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยมึงคิดว่าลุกง่ายหรือไง
ลุกขึ้นมาเร็วๆ เฮ้ยเอาละ1 2 3พร้อมกันนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว1 2 3เฮ้ยกูลอยได้
เงียบมึงเงียบเดี๋ยวนี้เลยพร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยวกูจะแบกมึงเอง
เฮ้ยหยุด เอเลียสทำมาเบาหน่อย
นี่ก็เบาที่สุดแล้วเว้ย
เอเลียสจะพึ่งนะให้กูเตรียมตัวก่อน
คำถามคือตอนนี้เราจะเป็นยังไง
เราต้องวิ่งตามหาไอ้เบนเพื่อจะให้มันช่วย
เรื่องนี้มันเป็นเพราะมึงเอากระเทยมาซ้ำในที่ทำงาน
เฮ้ยจะพูดอย่างนั้นมันก็จริงเอาล่ะเราไปตามหาไอ้เบนดีกว่าอย่ามัวโทษกันเลย
ได้เลย ตามมา
เฮ้ยกูขาสั้นเอเลียสมึงต้องแบกกูแล้วกาวมันติดแน่นมากเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไต่ประตูให้
เอาละพร้อมหรือยังขาวถีบประตูแม่งเลย
เฮ้ยถีบไม่ได้
เอาหอมฟาดเอาก็ได้
หอมพิฆาต
หลุดแล้วหลุดแล้วเอาใจดีๆไว้เดี๋ยวกูจะพาไปเองเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอเลียสมึงทับกู
มึงก็ลุกขึ้นสิไว้
เอเลียสกระปองกัดขากู
รีบดึงมันออกด้วย
เฮ้ยหำมึงทำไมมาอยู่ข้างหลังเอเลียส
นั่นมันเป็นหลักขีกไว้
ไอ้บ้าเอ้ย เขากำลังตามหาพวกเราอยู่
เฮ้ยเขาอยู่ไหนน่ะ
นั่นไงนั่นไง
เจอมึงที่ไหนนะกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละไอ้เบนเอ้ย
เฮ้ยเดินดีๆหน่อยเอเลียส
อย่าพูดมากเดี๋ยวให้เดินเองแม่งเลย
เอเลียสกูจะตกแล้ว
เหมือนพ่ออุ้มลูกยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบนเอ้ยมึงอย่าให้กูเจอนะมึงเอ้ยมองควายแล้วล่ะสัตว์
เฮ้ยเขาเป็นเกย์หรือเปล่านั่น
เก๋พ่อมึงดิสัตว์
เฮ้ยลูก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 อย่าไปมอง
ควายอะไรล่ะบักคำ
เอเลียสไม่ใช่ทางนั้น
กูจะไปต่อยไอ้ดอกที่มันว่าเราเป็นเกย์จริงๆเราเป็นเสือใบต่างหากเล่า
เฮ้ยไปตามหาไอ้เบนดีกว่า
ไม่เว้ย
ไม่ยังนอกมาดิซู โอ้พระเจ้าช่วยก็ทอดไหมเฮ้ยเอเลียสเบาๆหน่อยเฮ้ยข่าวเป็นยังไงเหนื่อยไหมไปเจอกันที่บ้านคุณยายนะ
ไอ้เหี้ยมันไกล
เอเลียสรีบไปเร็วๆ
รู้แล้วนะ
เอเลียสบ้านคุณยายไม่ใช่บ้านคุณป้า
ช่างแม่ง
แต่ฉันเอากุญแจที่จะไขในสองคนไว้ที่นู่น
โอ้ยเหี้ยให้กูเข้าไปก่อนเถอะกูจะป่วยตายอยู่แล้วเนี่ยควย
ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นอะไรพ่อมึงดิสัตว์หามกูหดมาแล้วเนี่ย
ปกติมันก็หดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใหญ่กว่าพ่อมึงแล้วกัน
เอเลียสกับตะก้องเข้าไปทั้งไงแล้วใช่ไหม
โอ้ยแน่นอนบักคำเอ้ยมันตัวติดกันเหมือนคู่เกย์เลย
มึงมันเร็วมากไอ้เบน ลุกขึ้นไอ้ขาวกูจะฆ่ามันเร็ว
เอาตัวเองให้รอดก่อนเอเลียสเฮ้ยประหลัดขีกที่อยู่ด้านหลังมึงน่ะเฮ้ยเขาไม่ได้ด่ากูแล้ว
ห้าขวดสูเอ้ย
ประหลัดขิดมันเข้ามาด่ากูแล้ว
ฮะอะไรนะ
ประหลัดขิดมันเข้ามาด่ากู ไอ้เตี้ยเอ้ย
เตี้ยพ่องหอมกูไม่สั้นก็แล้วกันเหรอ
ตะก้องช่วยกู
เฮ้ยเขาไม่ช่วยหรอก
ไม่ฉันไม่ช่วยหรอก
ต้องช่วย
ฉันจะไม่ขัดคำสั่งเบน
เป็นพวกมึงนั่นแหละพูดมันเลยไม่ช่วยกูจะประหลัดขิดจะด่ามึง
ตัวช่วยมาแล้วเอเลียส
ไม่ กูอยากถามว่ากุญแจมันอยู่ที่ไหนกันแน่
ฉันเอาไว้ที่บ้านคุณยาย
โอเคกูจะไปมึงห้ามตุกติกกันแล้วกัน กูไม่กลัวมึงไอ้ขี้แมวข้างทางเอ้ย เงียบนะ คุณยายบอกมาเดี๋ยวนี้ว่ากุญแจอยู่ไหน
เฮ้ยมีบอกว่าต่อยกับกูเปล่า
พูดกับยายนี่ปวดขี้ตลอดเลย
ทนหน่อยนะพนายขาสั้นคราว เฮ้ยเอลิสกูจะเยี่ยวนะ
ให้กูขี้ก่อน
แต่กูปวดเยี่ยว
ก็เยี่ยวไปเลยกูจะขี้
เอลิสกูปวดเยี่ยว
โอ้ยขี้ออกแล้วเพื่อนเอ้ย
เหม็นขี้
ขี้บ้านพ่องมึงหอม นิ่งๆหน่อยสิวะ
เฮ้ยกูเยี่ยวอยู่ เฮ้ยพากูไปอาบน้ำหน่อยขี้มึงติดหลังกู ให้กูอาบก่อนเถอะเอเลียส
มึงต้องให้กูล้างตูดกูก่อนเข้าใจไหมตูดกูเป็นขี้กาก ไหนดูซิน้ำอุ่นหรือเปล่าเออสุดยอดเอาละตามมึงล้างขี้ออกเลย หยุดก่อน
เฮ้ยกูได้ฝักบัวแล้วเย้กูได้ฝักบัวแล้ว
มึงจะดีใจหาพ่อมึงเลยสัตว์รีบอาบให้มันเสร็จแล้วเนาะ
เฮ้ยสองคนมันทำอะไรกันวะให้คุณยายเดาเอาเองก็แล้วกันลองดูเฮ้ยมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละเสียงแบบนี้มันต้องอัดถูดกันแน่ๆเลย เฮ้ยเอเลียสพอได้แล้วกูตัวแห้งแล้วนะ
ขี้มันติดอยู่ข้างไข่กู ขอยืมมือมึงหน่อย
โอ้ไม่เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันเมื่อกี้อาตูดกันใช่ไหม
จะบ้าแล้วคุณยาย
ไหนมึงสัญญากับยายแล้วไงว่ามึงจะไม่มีผัว
ใช่ผัวซะที่ไหนเล่าเข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว อีนางเอเลียสของยาย
จะไม่อีนงอีนางที่ไหนเล่าสองคนติดกันมันขี้งานนักหรือไง
นั่นมีขี้ด้วยสายเหลืองชัวร์ ใช่แล้วเราเป็นเกย์
ไม่เว้ย ให้มันเป็นไปคนเดียวสิ
เอาล่ะเอเลียสถ้าหากนายอยากได้กุญแจแล้วก็นายต้องพิสูจน์ว่านายไม่ได้เป็นเกย์นั่นคือนายต้องนัดแฟนสาวของนายออกมาเจอในสภาพนี้
ได้เลยฮะ กูจะพิสูจน์มึงเห็นว่ากูไม่ได้เป็นเกย์และกูต้องได้กุญแจหลังจากนี้ ไปกันเถอะอีดอกเขาไปพิสูจน์กัน
ไหนเอเลียสล่ะ
เฮ้ยนี่ไงถึงหลังฉัน ฉันจะมากับเขาน่ะเอาสีคุยกับเขาเลย
ทำไมต้องตัวติดกันด้วยเนี่ย
ผมมีเหตุผลของผมนะแต่คุณบอกรักผมหน่อย
ไอ้เกย์สายเหลือง
เฮ้ยเอเลียสได้ผลไหม เอเลียสว่าไงเขาไปไหนล่ะเอเลียสโอ้ย
กลับมานะอิชนี